ค่ะอยู่กับช่องน้องโฟกัส
พูดช้าๆ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องน้องโฟกัสแล้ว ก็อยู่กับช่องสาวหล่าพาหม่วนค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตวัวน้อยค่ะ ปีใหม่นะคะ
โอ้ยมินิออกไปหน่อย ดูอิจฉาใหญ่เลย เป็นหมาหัวเน่านะ อิจฉาวัว
แม่แตงโมมองค่ะ
ไหนแตงโม
เอ้ยอย่าพิงนะ
นี่มาดูแตงโมหน่อยสิ มาเร็ว เนี่ย
แม่มันอยู่
เขาสวย เขาสวยเป็นวัว เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ลูกพริกแดง มีลูกแล้วนะคะ ลูกเขาสวยคือตัวนี้ ตัวนี้ เอฟ สอง
F สอง
เอฟ สอง พี แซด
P Z
หนึ่งสามศูนย์
สามศูนย์
พี แซด หนึ่งสามศูนย์ ปีศาจแดงแดง
แดง
แดง แดง ชื่อว่าน้องแตงโม
แตงโม
ตัวเมีย
ตัวเมีย
อ่า แดงสวยงาม น้องแตงโม น้องแตงโมนี่เป็นวัว เอฟ สอง เอฟ สอง นะคะ เนื้อหนัง แตงโมเอ้ย
แตงโมเนื้อหนังกำลังมาค่ะ
แตงโมเนื้อหนังกำลังมาแตงโม
แตงโม เป็นน้องเล็กสุดในวัวเลยค่ะ
จ้ะ แตงโม ส่วน ตัว แจ็คกี้ ส่วนเจ้าตัวนี้ชื่อ แจ็คกี้ แจ็คกี้ เป็นลูกของสงกรานต์ สงกรานต์ แม่สงกรานต์เป็นวัวลูกกระทบนะคะ
วัวใหญ่ใจดี
อ่า วัวใหญ่ใจดี เด็กๆชอบ ส่วนลูกเขา เป็น ลูกของพ่อ
พ่อแจ็คพอตร้อยล้าน
แจ็คพอตร้อยล้าน เจ้าแจ็คกี้พันล้าน เจ้าแจ็คกี้พันล้านนี่ก็จะเวลาเจอคนมัน ก็จะชูคอเลยนะ ชูคอรอเลยนะ
กินนมเหรอลูก
ปับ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 เลยนะ
กินนมเหรอ
หืมเขาจะ เนื้อหนังเขากำลังมานะคะ ดู ดูความย่น
เนื้อหนังกำลังมา
อืม ดูความย่น
เอาไว้ตี
ดูความย่น ดูความย่น อ่ะกินนมลูกกินนม อ่ะแจ็คกี้กินนมลูก
แม่เผลอไว้ตีหมา
จ้ะ แจ็คกี้กินนมลูก เออ <laughs> มัม มัมลูกมัมกินนมลูก เออ น่ะ จะเตอเตอนมก่อน ก่อนจะดูดนม เขาก็จะ เตอนมกระตุ้นน้ำนม
แม่เกาให้เขาหน่อย
จ้ะ หนูเกาเลยลูก เออ ดึกบางอย่างค่ะ
อีลูกกิน
แจ็คกี้เป็น ตัวผู้ เป็นบักเทิกนะคะ เป็นบักเทิกเบิงเบิงเบิงความหย่นของเพิ่น
แจ็คกี้กินหรือยังแม่
ค่ะ สูง สูงใหญ่ได้แม่ย่นเนื้อหนังกำลังมา นี่ เออ
อย่ากินแล้ว
กินเลยลูก กินเลย กิน อืม จ้ะ กินนมเยอะๆ
จะได้โตเร็ว
โตไวๆ จ้ะ สงกรานต์
เพราะว่า
ปี ปีเพิ่นจะย่นจะใหญ่
เพราะว่า
อันหนู
ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ถ่ายวัวค่ะ
<laughs> วันหยุดของเด็กๆช่วงปิดเทอมก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ได้ไปไหนห่างเหิงบ่ได้ไป ไปกับบ่ทนแต่ใส่แมสเปลืองเงินเปลืองคำ
พ่อจะรอ
ไปไสติงคิงออกจากบ้าน น้ำมันก็แพง มาหาอยู่ทงไฮ่ทงนาสำบาย ปลอดโควิดจ้ะ อากาศก็บริสุทธิ์ ตอนนี้ฝนกำลังจะมา ฝนกำลังตั้งเค้านะคะ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานช่องน้อยๆของหมู่เฮาไว้แหน่เด้อค่ะฝาก
ถ่ายวันพฤหัสนะ
กดไลค์กดซับรัวๆให้แหน่ เป็นกำลังใจติดตามให้กันแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่บอก
ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์มีความสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี